ในระยะเวลา7 คืน 8 วันก็ถือว่าระยะเวลายาวนานพอสมควร สำหรับท่านที่ปฏิบัติใหม่ๆนะ ในการ ปฏิบัติติดต่อกันหลายวัน จะทำให้ เรา กระทำได้ดีขึ้นนะ สามารถ ใส่ใจได้ทันมากขึ้น แล้วก็ มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ที่เราเข้าใจกันก็คือเข้าใจวิธีการ ในการปฏิบัติธรรม วิธีการการเจริญสติ วิธีการที่จะทำให้ปัญญาเกิด <coughs> และก็ทำให้เราทราบถึง จุดมุ่งหมายที่แท้จริง ในการปฏิบัติธรรม ว่าเรา มีจุดมุ่งหมายอย่างไรนะ ในการ ปฏิบัติธรรม เรา ต้องการ กระทำปัญญาให้เกิดขึ้นนะ เราจึงมา กระทำความเพียรกัน ในการทราบถึงจุดมุ่งหมายที่แท้จริงว่าการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องของการเจริญปัญญาโดยตรง แล้วก็ปัญญาจะเกิดขึ้น จาก การ มีสติ ที่สมบูรณ์นะ มีสติที่เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ประการ สติปัฏฐานจะเกิดขึ้น ได้สมบูรณ์เกิดจากการใส่ใจ เกิดจากการกระทำโยนิโสมนสิการ เราก็มาใส่ใจ ทั้งการก้าวการเคลื่อนใส่ใจร่างกายในอิริยาบถต่างๆ เป็นไปตามแนวทางของสติปัฏฐานสี่ การใส่ใจท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการ แล้วใส่ใจแล้วได้สติปัฏฐานสี่มา ใส่ใจกายเดินกายยืนกายนั่งกายนอน เราจะได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจความรู้สึกสบายไม่สบาย ความรู้สึกเฉยเฉย เราจะได้เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจจิต ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็จะได้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจใน สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกาย เราก็จะได้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานมา ใส่ใจความรู้สึกกระทบ ได้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานมา สติปัฏฐานก็จะเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ก็จะทำให้ โพชฌงค์7ประการธรรมที่เป็นคุณเครื่องเกี่ยวกับการตรัสรู้เกิดขึ้น ในการใส่ใจของเราเพื่อ เจริญ หมวดหมู่แห่งธรรม ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม37ประการ เราทำให้กุศลธรรมเจริญ เจริญด้วยการใส่ใจจนสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์7แล้วก็มรรคมีองค์8เกิดขึ้น เมื่อ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ปัญญา ก็เกิดขึ้นด้วยนะ ปัญญา ซึ่งเป็นตัวภาวนามยปัญญานะ ปัญญายังรู้ความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นแต่ละทางแต่ละทาง สิ่งที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ มีอยู่สองประการเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันและกัน ก็คือใจกับอารมณ์ของใจ เมื่อไปเห็นความเป็นจริงว่าใจมีจริงอารมณ์ของใจมีจริงเป็นคนละส่วนกันแยกสิ่งสองสิ่งออกจากกันได้ นี่คือปัญญา ที่เป็นภาวนามยปัญญา เห็นเหตุเห็นปัจจัย ของ ความรู้สึกและอารมณ์ของความรู้สึก นี่ก็คือปัญญา เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่คือปัญญา เห็นการเกิดการดับนี่คือวิปัสสนาปัญญา แล้ววิปัสสนาปัญญาก็เกิดขึ้นตามลำดับด้วย การกระทำโยนิโสมนสิการ จนปัญญาในมรรคเกิดก็เห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เมื่อเห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ ก็สามารถกำจัดกิเลสได้ กิเลสก็ถูกกำจัดหมดไป ด้วยอำนาจ ของมรรคแต่ละมรรคแต่ละมรรค ซึ่งสมบูรณ์ด้วยโพธิปักขิยธรรม37ประการ เมื่อ อริยมรรคเกิด ก็ ทำกิจในอริยสัจสี่ แล้วก็ทำลายกิเลส นี่คือเส้นทางของปัญญาดำเนินไปเพื่อความหลุดพ้น ในการจะไปสู่ความหลุดพ้นการบรรลุธรรม ต้องไปตามเส้นทางนี้นะ แล้วก็เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางสายเดียวไม่มีทางสายอื่นนะ ที่ท่านกล่าวไว้ในสติปัฏฐานนะ เป็นเอกายนมรรคนะ เป็นทางสายเดียว ไม่มีทางสายอื่นที่จะนำพาเราไป สู่ความหลุดพ้น <coughs> เรา ได้มาปฏิบัติ ได้มาฟังธรรม ได้ฝึกหัด พัฒนาจิตใจก็ทำให้เราเกิดความเข้าใจ และเข้าใจจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เมื่อเข้าใจจุดมุ่งหมายที่แท้จริงสิ่งที่เราทำได้ เราก็ นำเอาไปกระทำต่อ เอาไปปฏิบัติต่อที่บ้านนะ ไปหาที่เดินจงกรมในบ้าน <coughs> หามุมสงบมุมหนึ่ง ไว้สำหรับนั่งสมาธินะไว้เจริญสติอบรมปัญญา ทำไปทุกวันทุกวันไม่ว่างเว้นนะ ก็จะทำให้จิตของเราเสพคุ้นเคย <coughs> แล้วก็ รอบรู้เกิดปัญญาเกิด เมื่อ เข้าไปเห็น ความเป็นจริงของสังขารธรรม เราก็ได้ที่พึ่งทางใจ ทำให้ใจของเรานั้นเนี่ย ปราศจากความยินดียินร้าย ทำให้ใจของเราปล่อยวาง ทำให้ใจไม่เป็นทุกข์สิ่งใดเกิดขึ้นเรารู้เท่าทันใจ ใจก็ ไม่เป็นทุกข์นะ สามารถกำจัดทุกข์ในใจ ที่เกิดขึ้น จากการถูกต้องกระทบสัมผัส เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเราทำให้เรามีภูมิต้านทานใจ แล้วก็ ทำให้เรานั้นปลอดภัย ปราศจากทุกข์นะ ทุกข์ที่จะเกิดขึ้นทางใจ เราก็กำจัดออกไปได้นะ ด้วยอุบายวิธี การ ปฏิบัติธรรมนะด้วยอุบายวิธี ในการ เจริญปัญญา นี่คือ ธรรมะที่จะเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่พวกเรานั้น ก็คือธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ เมื่อเรานำเอาไปปฏิบัติ ก็จะได้รับผลจริงๆดับทุกข์ได้จริงๆเป็นที่พึ่งทางใจให้กับตัวเราได้จริงๆ ในวันนี้นะ